สวัสดีครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเที่ยวสถานที่สำคัญของสปป.ลาวเขตเวียงจันทร์อีกสถานที่แห่งหนึ่งนั่นก็คือข้างหลังผมเป็นวัดศรีสะเกษนะครับผมเขาบอกว่าที่นี่มีพระพุทธรูปนะครับผม หนึ่งหมื่นหกพัน องค์ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเข้าไปดูข้างในกันครับผมโอเคไปเลยครับ ตามมาครับผม Ticket เก็ต นี่เป็น สหสถานโบราณสถานของสปป.ลาวนะครับ นี่เป็นทางเข้านะครับผมจะมีค่าใช้จ่ายค่าเข้านะครับผมอยู่ที่คนละ สามหมื่น กีบนะครับส่วนเป็นคนลาวอยู่ที่ ห้าพัน กีบ นะครับโอเคถ้าเป็นชาวต่างชาติอยู่ที่ สามหมื่น กีบนะครับ แล้วก็ข้างหน้าครับผมทุกสถานที่นะครับผมเพื่อนๆมีที่ค่าจอดรถนะครับ มีค่าจอดรถ ห้าพัน หนึ่งหมื่น นะครับผมโอเคก็ไม่ว่ากันครับเรามาเที่ยวเนาะ แล้วผมก็พอเข้ามาผมก็จะเห็นสถานที่ที่มีพระพุทธรูปน่าจะจริงครับผม หนึ่งหมื่นหกพัน องค์ นะครับ เดี๋ยวผมไปเคารพสักการะท่านพระพุทธรูปปางประธานนะครับผมที่อยู่ข้างหน้าผมก่อนนะครับ ไปเลย โอเคเราเข้าไปสักการะพระพุทธรูปก่อนครับ นะครับพอผมเดินเข้ามานะครับที่ ห้องโถงนะครับ จะตกแต่งตามวัฒนธรรมและความเชื่อของทางศาสนาแล้วก็สิ่งที่เห็นครับผม ทั้งหมดนี้จะเป็น นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งหมด เดี๋ยวผมขอ ไหว้สักการะนะครับสถานที่ก่อน นะ เหมือนเคยมา ไม่รู้เหมือนเคยมาหรือว่าคล้ายๆกันกับ
มากับเจเจเหรอ
ใช่ไหมใช่
ใช่เรามากับเจ
อ่าผมเคยมาผมจำได้แล้วว่า
กับคนไต้หวัน
ผมเคยมาครั้งหนึ่งสถานที่แห่งนี้แต่ผมลืมแล้วเพราะว่าน่าจะเกือบสิบ
นานมาก
สิบกว่าปีแล้วครับผม
น้อง
อ่าใช่
น้องพลอยสิบหกแล้วนะ
ใช่ผมเคยมาครั้งหนึ่งครับผมโอเคครับเราไป กราบสักการะนะครับ สถานที่แห่งนี้อย่างที่ผมบอกครับก็ ผมคลับคล้ายคลับคาว่าผมเคยมานะครับผมก็เท้าความจำได้ว่าเมื่อสิบกว่าปีผมเคยมาสถานที่แห่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเวียนซ้ายดู พระพุทธรูปปางต่างๆนะครับเป็นพระพุทธรูปโบราณนะครับผม สถานที่แห่งนี้ที่บอกว่ามีพระพุทธรูปเยอะจริงๆนะครับผมเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูครับ นี่ครับผมเดินเวียนซ้ายเข้ามานะครับผม จะเป็นพระพุทธรูปโบราณนะครับ เยอะมากนะครับ เยอะมาก ก็มีทั้งชำรุด และก็ยังคงปกตินะครับแต่ส่วนมากจะเป็นพระพุทธรูปที่ เก่าที่แก่นะครับผมแล้วก็ข้าง ผนัง นะครับผมเป็นช่องต่างๆก็จะมีพระพุทธรูปองค์เล็กๆนะครับผม ประดับตกแต่งเต็มเลยนะครับ
สถานที่แห่งนี้เป็นวัดแห่งแรกของเวียงจันทร์นะครับ
ครับ
เมื่อก่อนตามประวัติจะมีพระพุทธรูปทั้งหมดอยู่ที่แสนกว่าองค์นะครับ แต่ตอนนี้ก็ตามกาลเวลานะครับ พระพุทธรูปก็จะหายเหลือไว้เป็นบางส่วนตามวัฒนธรรมครับผม
ผมเวียนซ้ายมานะครับผมไม่ได้นับให้เพื่อนๆนะครับแต่ดูตามประวัตินะครับผม จะมีองค์พระพุทธรูปนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับผม แต่ข้างหน้านะครับ ข้างหน้าชาวต่างชาติข้างในนะครับอันนี้จะเป็นองค์พระพุทธรูป แกะด้วยไม้นะครับนี่เลย นะครับ อ่า ก็มีความชำรุด อืม โอเคแล้วก็ข้อห้ามสิ่งหนึ่งนะครับผมก็ นะครับเขาบอกห้ามจับ องค์พระพุทธรูปนะครับ อืม ในนี้ จะเป็นพระพุทธรูปที่ปรักหักพังนะครับที่เอามาเก็บไว้สถานที่แห่งนี้ มีทั้ง มีรอบสามร้อยหกสิบองศารอบอุโบสถเลยนะครับ อืม อืม ข้างบนก็อย่างที่บอกครับนี่องค์พระพุทธรูปองค์ปางเล็กๆนะครับผม วางไว้เต็มหมดเลยนะครับ ครับผมที่นี่คือวัดศรีสะเกษนะครับ อยู่ห่างจากประตูชัยประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรนะ เพื่อนๆที่มีความศรัทธามีความเลื่อมใสทางพระพุทธศาสนาอยากมาดูพระพุทธรูปมาศึกษาในเรื่องของประวัติความเป็นมาของวัดศรีสะเกษนะครับมาได้ที่สปป.ลาวเขตเวียงจันทร์นะครับ อันนี้ผมเพิ่งเดินทางผมเพิ่งเดินมาได้ที่ สองช่วงของ สถานนะครับ นี่เดินเข้ามานะครับ อ๋อที่เราเห็นนะครับผม พระพุทธรูปนี้ นะครับ จะทำจากไม้นะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ทาสีด้วยสีทองนะครับ แล้วก็ โอเคส่วนหนึ่งก็จะเป็นทำจากปูนปั้นนะครับ ปางใหญ่ๆนะครับเท่าที่ผม ดูแต่ละช่องนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ ด้านนี้ก็ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สิบหก สิบหกปางใหญ่จะอยู่ที่สามสิบสององค์นะครับผมแล้วก็ ปางเล็กๆนะครับตามผนังน่าจะรวมกันที่ หนึ่งหมื่นหกพัน องค์อย่างที่ ได้นำเสนอไปนะครับ ได้นำเสนอไป
พ่อเคยเห็นไอ้นี่ไหมเนี่ย เนี่ย พ่อว่ากี่ปีแล้วเนี่ยพ่อเคยเห็นไหมเนี่ย
มันคืออะไร มันคืออะไรคะ
อืม
<laughs>
พ่อว่ามันจะกี่ปีแล้วเนี่ย
อันนี้คือ
ไม้
ไม้แกะสลักเป็นรูปพญานาคนะครับ
ใช่
แล้วก็ ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันนะครับผมแต่เป็นไม้แกะสลักเป็นรูปพญานาคนะครับ นี่เลย
อยู่ตรงอยู่ตรงนั้นมีเรือด้วยเป็นเป็นเหมือน
เป็นเรือสุพรรณหงส์เหรอ
ไม้ไม้แกะสลักเหมือนกันแหละเป็นรูปพญานาคเห็นไหมข้างบนน่ะ
อ่า โอเค ต้องเป็นงานฝีมือนะครับแล้วก็มี
ไม้หัวมันเป็นด้วย
อ่า
แข็งมาก
ห้องนะครับ
หัวโป๊ะหัวหัว
โอเคนี้จะเป็นช่องสุดท้ายนะครับ ถ้านับถึงองค์พระพุทธรูปเมื่อกี้สามสิบ สามสิบสอง นะครับสามสิบสอง สามสี่สิบสองก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบนะครับองค์ใหญ่นะครับ แต่องค์เล็กเยอะนะ แต่เท่าที่ดูนะครับผม ไม่แน่ใจว่าตรงนี้เป็นพระพุทธรูปที่ชำรุดแล้วนำมา ประดิษฐานที่นี่หรือปั้นขึ้นที่นี่นะครับ ครับผม ครับผมผมพาเพื่อนๆมาเที่ยวสถานที่สำคัญของ สปป.ลาวนะครับซึ่งเป็น สหสถานวัดนะครับชื่อวัดศรีสะเกษนะครับผมก็มีพระพุทธรูปปางต่างๆนะครับที่ประดิษฐานอยู่ที่สถานที่แห่งนี้ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมโบราณนะครับผมที่ น่าดึงดูดหรือว่าแนะนำให้เพื่อนๆมาเที่ยวนะครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะพาเพื่อนๆไปสักการะนะครับผมไปไหว้พระที่ไหนเพื่อนๆติดตามกันนะครับผมเพจหาเพื่อนใหม่ไปเที่ยวกันโอเคครับคลิปนี้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ